ครับลาแล้วคอนเสิร์ตจบแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งปิดไฟ
อย่าบอกนะว่าจะมี after party อะฮะ
ไม่มีไม่มีสนุกไหมคะ ชอบไหม
ยังไม่อยาก ไม่อยากเลิกเลย ยังไม่อยากเลิกเลยครับเพิ่งเที่ยงคืนครึ่งเองครับ
มันไปมันต้องอะไรพี่เอก
ก่อนอื่นเลยนะคะก็ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะขอบคุณศิลปินบ้านเพชรวิเชียร งานนี้ จะมีไอเดียดีๆหรือจัดขึ้นมาไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถ้าหากว่าไม่มีผู้ประสานงานขอเสียงปรบมือให้กับพี่เขยของหนู แล้วก็พี่สาวคนโตด้วยค่ะ
บ้านรักซ้อนบ้านรักซ้อน
บ้านรักซ้อนของเรานั่นเองนะครับ
อยู่ไหนแล้วล่ะ
บ้านรักซ้อน
ขอบ
พี่บุญพี่กิ๊กคนเก่งของเรานะครับ
อยู่ไหน พี่บุญแล้วก็ พี่บุญพี่เขยแล้วก็พี่กิ๊กพี่สาวคนโตนะคะก็ประสานงานจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างอย่างพี่ชายก็จัดแจงเรื่องลิเกนะคะก็ร่วมด้วยช่วยกันเราสามคนพี่น้องทำแบบนี้มาเพราะว่าเป็นครั้งแรกของพ่อที่ มีงานไหว้ครูใหญ่ขนาดนี้
อีกแล้วครับท่าน
ปรบมือได้แล้ว
อย่าร้อง อย่าร้องเก็บไว้ร้องปีหน้าบ้าง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจจาก พี บี เอฟ ซี จากทุกๆด้อมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของศิลปินบ้านบารมีนุแนทนะคะด้อมคู่บ้านนุ่นเนตรบ้านขวัญใจ นะคะบ้านเติ้ลโนออนหรือทุกๆด้อมของศิลปิน
ไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆตีชดานะคะ
ไปเขินซะแล้วไงไปเขินซะแล้วไง ด้อมใหญ่เลย
ก็ ก็ขอบคุณค่ะ ไม่มีอะไรจะขอบคุณก็จริงๆแล้ว หนูอยากให้เจอกันแบบนี้ในทุกๆปีนะคะ หนูหวังว่าปีหน้า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ หนูจะจัดงานไหว้ครูไหว้พ่อให้ได้ค่ะ
เออ
เชิญพ่อกับพี่ <laughs> ขอบคุณ
ครับก็ผมไม่มีอะไรนะครับที่จะพูดเพราะลูกสาวพูดแล้วนะครับก็มีแต่คำขอบคุณสำหรับพี่น้องทุกๆสถานที่แฟนคลับ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็ติดตามมานะครับก็ขอฝากเพียง สองบ้านที่ยัง ยืนหยัดรับใช้พี่น้องอยู่ตรงนี้คือบ้านเพชรวิเชียรและบ้านบารมีครับ
แล้วก็ ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่าผมทำเยอะมากกว่าครับมากกว่าพูด ทำครับ ขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะสมควรแก่เวลาแล้วขอบพระคุณทางคณะเจ้าหน้าที่นะครับที่รักษาการดูแลให้กับ ทีมงานศรรักเพชรวิเชียรจากอำเภอสูงเนินตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่จะมอบให้นอกจากคำพรขอให้พี่น้องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทั่วหน้าถึงตากันพุทธังคุ้มครองให้ท่านได้ผ่องใส ธรรมังให้ราบยศปรากฏสีสังฆังให้รุ่งเจริญเงินทองมีจากลูกหลานเพชรวิเชียรบ้านบารมีนี้ขออวยพร ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ไว้เจอกันใหม่ปีหน้าจ้า
ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี อยู่นะบรรยากาศหลังจบแสดงนะครับ อ่าวันนี้พี่โยก็มาส่องไฟมาถ่ายรูปให้น้องขวัญด้วยก่อน ครับน้องขวัญใจก็ถ่ายรูป เอฟ ซี อยู่นะครับเดี๋ยวพี่โยจะแยกถ่ายเดี่ยวต่างหากนะครับอุ้มกันลงมาจากด้านบนเวทีนะครับสองคน นะครับ โดยพระเอกยังอยู่นู่นอยู่นะ โอเคหมดยัง โอเคครับ หมดยังครับ เราจะเป็นน้องๆทีมโคราชก็ขี่ลงมาแดนกันกระจายเลยไปยืนพักอยู่ตรงนู้นก่อนน้องโอน้องอาร์ตนะลา เอฟ ซี กันก่อน ปัจจัยเยอะนะ แล้วก็จะมีน้องๆโอ้ลูกครึ่งด้วย โอ้ ยี่หว่าโตมาสวยแบบนี้แน่เลยอ่ะ จมูกต้องแบบนี้เลยอ่ะขวัญ <laughs> ต้องจมูกต้องมาแบบนี้เลย <laughs> ขอแบบนี้เลยนะ <laughs>
เสียงปรบมือเสียงกรี๊ดต้อนรับหน่อยแล้ว
นี่น่ารักมาก <laughs> เด็กจะมาขอถ่ายรูปพี่ขวัญกลับกันแล้วนะหมดแล้วลาแล้ว นู้นก็จะถ่ายรูปกันอยู่นะ เอฟ ซี ส่วนไหนก็ถ่ายรูปกัน แดนเซอร์กลับแล้ว ก็ถ่ายรูปรวมกันอยู่นะ อ้าวอ้าว เปิดหล่อเท่ซะแล้วนะเต้นเลย อ้าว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  โอเค ก็อู้ พี่ได้ก็เต้นอยู่นะเต้นทำคอนเทนต์กับบ้าน บ้านคนของแนทอยู่ โอเค เดี๋ยวเขาเต้นกันอยู่นะ
โอเคอันนี้สวยละอันนี้สวยละ
เอามา
เมื่อกี้ตันต้นเดินผ่านสวยเลยนะ มันเป็นฉากแบบ
มาครับมามาเต้นเต้นครับ อ่า
สองสามสวยค่ะ
ว้าย เอาเปิดไฟเนี่ยเดี๋ยวไฟ
โอเคยังยังสวยอยู่ยังสวยอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงเอามา
โอเคค่ะสวยอยู่หนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า โอเคค่ะได้แล้วได้แล้ว
เอยังมีไฟอยู่นะ ไฟลงมา
ครับผม นั่งคุยกับบ้านนุ่นเนียนอยู่นะครับ ผู้จัดนะทีมงานผู้จัด ไปแล้วนะ นะพี่ขอบคุณ ถ่ายการรีบถ่ายรูปรวมนะเพราะว่าคุยกันแป๊บเดียวไม่นานนะว่าน้องนุ่นวันนี้ไม่ได้พักเลย ตั้งแต่เช้าไม่ได้พัก <laughs> มาไหว้ครูก็ไม่ได้พักนะครับ โอเคมันย้อนไฟวะ
ย้อนมืด
รวมเสร็จแล้วนะแล้วก็จะล่ำลากันแล้วก็กลับนะ บางท่านก็พรุ่งนี้ <laughs> น่าจะกลับกันหมดแล้วนะเพราะพรุ่งนี้พี่พี่โอน่าจะไป ปากช่องคนเดียวหรือเปล่าหรือไม่ใช่ไปบ้างเดี๋ยวก็ติดตามรับชมกัน ครับ น้องก็ ไป เอฟ ซี ก่อนถ่ายรูปกับ เอฟ ซี
ลบรูปก่อนรูปเต็ม เมมเต็มทุกอันเลยอะ สามอันเต็มหมดเลย
เรามาถ่ายคู่กับน้องกัน เรามาถ่ายคู่กับน้องกัน
อ้าวเขาจะถ่าย อะไรถ่าย สวัสดีนะทุกคนสวัสดีนะอ้าวพระเอกมา
ไปก่อน
อ๋อนุกเขาด้วยเอา
อยู่นะ โอเค
โอ้ยหมูจะใส่แล้วนะ โน่นอ๋อหายทันละ แต่ต้องมันต้องแสงทางนี้แหละ โน่น สองภาพทางนี้แสงดีทางนี้แสงดี
นะครับวันนี้ก็ ทุกคนแล้ว
นุ่นก็หลายสิ่งแล้วนะ ก็จบ งาน
อ่า เตรียมตัวนอนแล้วนะ นี่เตรียมตัวนอนแล้วนะ วันนี้ไม่ได้นอน ทุกท่านเตรียมนอนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจ้าจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว น้องก็ไปลาทุกคนแล้วนะ บาย บาย เอาเร็ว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  เร็วเร็ว โอ้เต็มตัวพี่วันนี้ก็ไม่ได้นอนกันนะน้องก็ได้กลับไปพักผ่อนเต็มวันหน่อยแล้วก็พรุ่งนี้ก็ไปปากช่องต่อ อ่า ยาม ทำซิ่งไปครับ ได้จ้า ฝนตก พ่อก็มาลาทุกคนนะ
เป็นบางเวลา ครับ ครับ
พ่อไปส่งลูกสาวขึ้นรถแล้วพ่อ
ของที่มัน ส่วนเหลืออยู่
ไปส่งลูกสาวขึ้นรถ
ครับ
อ่า
รถจอดอยู่
แล้วเนี่ยรถจอดอยู่เนี่ย
อ่า
อ้าวเปียกเปียก
เดี๋ยวไปเลย
ไปซูมเอาเด้อ
โอ้คนกลางลงมาตามไม่ทัน <laughs> ระวังกล้องโอ้จะลื่นระวัง ครับ แล้วคุณรถกลับมานะ
ที่เราฝนตกเห็นไหมถ้าไม่ได้มีแม่ฝนมัน
ไประวังกล้องเปียกด้วยนะกล้องอ่ะกล้อง โอ้โหไปจ้าบ๊ายบายจ้ะ นั่นเนี่ยกับพญานางนะครับ ที่เราหมุนขอส่งตรงนี้นะครับเพราะว่าฝนมันยังตกอยู่นะจ้า
ดีเนี่ยมันมีลมอย่างดีเลยเล่นไม่เดือดร้อน สบายครับถ้าตกตอนถ้าตกตอนเย็นจะยากหน่อย
ว่ามันมันสาดเข้ามาถึงหน้าเวทีเลยแล้วเนี่ย
ฝนแรงลมลมลม
ลมมันสาดมาละอองมา ถ่ายพิจรีนี่ก็คือหมดละหมดไปแล้วคิดเราหมุนน้องไปแล้ววันนี้ต้องยอมรับว่าน้องเขาเหนื่อยมากเลยนะแต่เขาลุยมากตั้งแต่เช้านะส่งทุกคนเอาของมาแจกทุกคนเลยแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะทำทุกหน้าที่อะที่ที่เจ้าภาพต้องทำอะนะน้องนุ่นก็สุดยอดจริง อ่ะสุดท้ายก็ เดี๋ยวมาลาพ่อก่อน ว่ามีรถแคมป์นี่รถแคมป์รถเก็บของนี่
รถแคมป์เพราะว่าเดี๋ยวจะไปแคมป์ต่อ
นี่ทุกคนมาเจอพ่อก่อนปิดท้ายหน่อยครับพ่อวันนี้
<laughs> ครับขอบคุณมากเลยทุกๆกำลังใจขอบคุณ อ่า เอฟ ซี ที่ไม่ได้มาก็ดีที่มาก็ดีเนาะ
อ่า
เป็นกำลังใจปีแรกก็ปลื้มใจ
โอ้
เย้
ที่
ใหญ่โตอลังการ
ที่เราทำเอ่อให้ ลูกๆหลานๆโคราชได้มีโอกาสไหว้ครูเนาะ
อ่าครับผม
อ่าเป็นเป็นไหว้ครูในทีมงานเราอืม
อ่า
อืม แต่ในโคราชอะเขาจัดทุกปีอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
อ่าท่านนายกสมาคมโคราชก็จัดทุกปีอยู่แล้ว
อ่าครับผม
แต่ว่าเฉพาะคณะเราเน่ะเพิ่งจะเป็นปีแรก
อืม
จัดวี วีแรกก็ปังเลยโอ้โห
ฟังเลย
เพิ่งจะเป็นปีแรก
ผมชอบไอ้นี่พ่อไอ้ไอ้ไอ้ซุ้มซุ้มไหว้อะซุ้มซุ้มซุ้มบูชาครูอะ
อ่า
ซูบูชาครูจัดเต็มมาก
โอ้โหอย่างอลังการสุดปังอ่ะ
อ่าเพราะว่าเราก็ไม่เคยทำเราก็อยากจะ
พิธีเมื่อเช้าอะไรกันบ้าง
ขอคำแนะนำจากครูที่เขาอยู่ในกรม
อ่า
อ่า
ศิลป์ ว่าเขาจัดยังไงทำยังไงเขาก็ให้ให้ความรู้ว่าอ่าอย่างนี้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 
อ่า
อืม
เราก็เริ่มเริ่มจะเออเข้าใจ
อ่า
เพราะส่วนมากเราจะไปเข้าร่วมพิธีกับเขากับทาง
อ่า
อืม
สมาคมมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย แต่เฉพาะบ้านเราเองเราไม่ยังไม่ได้จัดสักที
ไม่เคย
อืม
อืมดูความตั้งใจของพ่อที่ทำเนาะแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วย
จะ เพิ่งจะปีนี้ปีแรกฝากไว้ด้วยอาจจะ
ครับ อืม
เออ
อ่าปีต่อๆไปถ้าลูก
อืม
พร้อม
อ่า
ก็จะได้จัดอีก
นี่ไงลูกเขาบอกแล้วไงจะจัดให้พ่อทุกปี
อ่า อ่าบนเวที อ่าเขาสัญญาไว้แล้วได้จัดแน่นอน
ก็ดีก็ดีใจถ้า
นะ
อ่าลูกเขาจะจัดให้ก็เป็น เขาเรียกยังไงอะการ อ่าไหว้ครูบูชาคุณเนี่ยเนาะมันก็
บูชาครู อ่า ไม่ไปไหนเนาะอ่า
เป็นสิ่งหนึ่งเพราะเราก็หากินกับครูตรงนี้อยู่แล้วเนาะ
อืม
ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วขอบคุณนะทุกๆกำลังใจ
ครับผม ครับผม
เอฟ ซี
ครับ
แฟนคลับพี่น้องที่ดูกลุ่มปิดอยู่ทางบ้านก็ดี นะ
อ่า
ก็เป็นกำลังใจกันอย่างนี้ไปตลอดไปนะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อ
ครับ อ่า ครับพ่อได้นอนบ้างยังเนี่ย
ครับ
พ่อได้นอนบ้างยัง
ก็ถามว่าได้นอนไหมมันก็คงไม่ได้นอนหรอกงีบๆ
มันงีบ
<laughs> ตั้งแต่เช้าเดินกับพี่นุ่นสองคน
ไปเนาะ
พ่อเดินเก่งอย่างเงี้ยผมเป็นรุ่นอะเดินเก่ง
เออพ่อกับพี่นุ่นเนี่ยเดินเก่งเดินไวด้วย
เดินเดินจริง
เพราะว่ามันเรามันก็ต้องคอยดูไอ้นู่นไอ้นี่มันหลายๆอย่างเนาะ
เดินตั้งงานอ่ะ อืม สุดท้ายงานก็จบสวยก็ชื่นใจนะพ่อเนาะ
อืม ครับ
อ่าชื่นใจหายเหนื่อย
ขอบคุณมากขอบคุณมากเนาะทุกกำลัง
อ่า
ครับผม
ใจ
ครับผม โอเคคร
โอเคขอบคุณนะครั
บคั
ครับ
บ
รับ
ขอบคุณมาก
อ่า
เจอกันปีหน้าพ่อไว้กูปีหน้าเดี๋ยวก่อนก่อนปีหน้าพรุ่งนี้ก่อน
ครับ ครับ วันพรุ่งนี้ปากช่องวัดลำทองหลาง
<laughs> เดี๋ยวลืม
วัดลำทองหลางจ้ะ
ไว้ตรงหลัง ทำตรงหลัง นะครับ
ใช่ปากช่อง
อ่า
มันก็จะไปเอ่อเหมือนกับที่
อ่า
เราไปลำพญากลางหรือเปล่าน่าจะเป็นสายเดียวกันนะ
อ่า สายเดียวกันครับโอ้โหในป่าในเขาเลย
ก็เรายังไม่รู้พิกัดแต่ว่าลูกพวกลูกเขารู้ว่า
ครับ
ไปไปสายเดียวกัน
อ่า
อ่า
พี่น้องคนไหนอยู่ใกล้ก็ไปนะไปเป็นกำลังใจวันพรุ่งนี้
ครับผม
ครับ
ครับ
รับรองฝนไม่ตกหรอกเดี๋ยวจะบนไว้ก่อนเลยก่อนไป
ครับ ของของพ่อของดีฝนตกแรงก็มีโดมช่วงนั้นก็อยู่ในที่ดีๆตลอด
อ่า
นะครับ
เนาะฝากไว้ด้วยวันพรุ่งนี้ลำทองหลางปากช่อง
ครับ
จ้าครับสวัสดีครับ
โอเคขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ
ครับ เวทีก็เก็บลงมาแล้วเนี่ยเห็นไหม จอก็เก็บแล้วนะครับเหลือแต่พี่โยกับเฮียหมูเราก็ต้องสุดเอาให้สุดประเทศแบบนี้แหละนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันได้มานะครับแล้วก็หวังว่าจะสนับสนุนกันต่อไปนะจะยืนอยู่ตรงนี้จนฝ่าจะ ไปไม่ไหวเอาแค่นั้นแล้วกันนะใช้คำว่าไปไม่ไหวแล้วกันครับถ้าไปไหวไปได้ไปตลอดนะครับมาเจอกันแน่นอนสัญญาแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับขอให้เฮงๆปังๆเหมือนที่พ่อเขาอวยพรนะครับทุกคน